ลาบปลาได้จ้ามื้อนี้ลาบปลาจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม ครับเบิดเวียกเบิดงานแล้วครับผมมาเนี่ยเบิด สิส่งลูกค้าชุดสุดท้ายนะครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวได้ส่งลูกค้าชุดสุดท้ายแล้วคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวก็ได้เลิกร้านแล้วครับผม
จ้า
มื้อนี้กินแซ่บๆร่วมกันครับผม
ต้อนรับลูกค้าต้องลูกค้าแล้วกันสิได้เก็บร้านนี้น้องกับแม่หอยก็สิได้กินข้าวตัว
ครับ โอเคครับผมครับเอาละครับลูกค้าชุดสุดท้ายครับผมใกล้ถึงบ่าย 2แล้วครับผม ที่หาแนวอยู่แนวกินแล้วครับผม น้องๆมันมาจากทางไกลอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้น้องก็ได้เคยมาทำวิวไอ้
เจ้า
ช่อง YouTube แล้วโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้บ่ได้อัดวิดีโอเลยเนาะ
จ้าเห็นหน้ายุ่งๆกันเลย
ครับผม
บ่
เอาไว้มื้อหน้าเนาะครับผมสองคนนี่เก่งเด้เนี่ยเพิ่นโอ้ยมื้อนั้นเพิ่นมาเฮ็ดคลิปให้นี่วิวพวดเลยครับผม
จ้า
สุดยอดครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ส่งน้องสุดท้ายพอดีครับผม
สุดท้ายจะหมดจริงๆค่ะแซ่บหลาย
ครับ ครับผม
ลอยนิวนี่พาหมูมากินเหรอจ้านะ
ขอบคุณ เลยล่ะ ครับผมครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ยินดีต้อนรับทุกเมื่อครับผมครับขอบคุณครับ หลังจากที่ ญาติพี่น้องเฮากลับไปเรียบร้อยแล้วครับเฮาก็มาเฮ็ดของอยู่ของกินของเฮาบัดครับผม
จ้า ยายน้องศิลาปลาจ้า
ลาบปลาเด้ลาบปลาหยังคุณแม่
จ้า
ลาบปลาดุกหรือลาบปลาหยัง
ลาบปลาดุกจ้า
ลาบปลาดุกเนาะ
ลาบปลาดุกกินกับผักสมหม้อกับอันหน่อไม้เสริมก็จะเอามาฝากจ้า
อ๋อนอกจาก
สมหม้อน้องเอามาจากสกลนคร
แล้วก็หน่อไม้ส้มนี่
น้องเอามาจากไสก่อนเถอะพ่อ
ลำลูกกาว่าซั่น
ลำลูกกาอ๋อ
หน่อไม้เสริม
หน่อไม้เสริม
หรือจังได โอเคครับผม
อันเพิ่นนั่น จักเพิ่นเอิ้นจังไดดอก
ต้ม เพิ่นต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
ฝากเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนาะ
จ้า
พวกนี้อย่างนี้อยู่ข้างๆ
ตะไคร้
ครับ
ข่า
ข่าเนาะ
หั่นฝอยๆแล้วก็สับๆๆใส่กันไปเลยจ้า
อ๋อจัดเลยก็ได้
พอปลาดุกเขาย่างยายนุ่งใส่เกลือไปนิดนึงละปลาดุก
แม่นปลาดุกนี่เขาย่างเรียบร้อยมันบ่นะครับ
จ้าย่างเรียบร้อยแล้วจ้า
กันไผบ่มีปลาดุกย่างก็ซื้อน้ำตลาดเอาก็ได้ครับผมแล้วมาลาบ
จ้า
อันดับแรกเอามาคั่วแล้วครับผมให้ตะไคร้กับข่าเนี่ยมันเข้ากันเนาะแม่นบ่
ขอกันให้มันหอมๆจ้า
อ๋อคันแม่นบ้านเฮาก็เผาข่าเผาตะไคร้เนาะสับๆๆใส่นำกันเลยครับผม
จ้า อันนี้เฮาค้าขายเฮาก็ย่างแตะปลาไว้จ้ะย่างแล้วก็ซับไว้ ตามเวลาลูกค้าสั่ง
แล้วมาคั่วไฟด้วยกันครับผม
พริกเกลือน้องใส่ไปพร้อมเลยจ้ะมันจะได้
อ๋อเอาเป็นแห้งๆมันบ่
จ้า หอมแล้ว พอแล้วจ้ะ
ขั่วมาเรียบร้อยแล้วครับผม
เย็นแล้วปรุงได้เลยจ้า
เอาปล่อยเย็นแป๊บนึง
จ้ะจ้ะ ข้าวคั่วผงนัวนี่ละใช่ลาบ ทุกอย่างนี่แหละจ้ะ น้ำปลาจักหน่อยก่อน
นี่เป็นลาบปลาดุกนะครับผม
จ้า
ลาบปลาดุกครับผม
นี่ลงอีกหยดน้ำปลาร้าจักหน่อยก่อน คันลูกค้านี่ คือว่าลูกค้าสั่งจะค่อยใส่จ้ะปลาร้า
ใส่น้ำปลาแดกนิดหน่อยนึง
จ้ะ นี่น้องก็ในหอยใส่เอง นาวจักหน่อย
ออกเผ็ดๆเปรี้ยว
ๆจ้า เผ็ด เปรี้ยวเปรี้ยวจักหน่อย เค็มนิดนิด นี
่แบบบ้านเฮามันต้องมีมะกอกกันวะ
จ้ะ <laughs> สัมผัสมันหนานี่มันพอได้กินเดียวแต่ใส่ไปจักหน่อยจ้ะ
จากสกลนคร
จ้า
ลาบปลาใส่มะกอกมันสุดยอดแล้วครับผม
ซิมเบิ่งกัน โอ้เห็นสีแบบนี้ก็นึกว่าสิบ่เผ็ด พอดีแล้วจ้ะ โอ้ปาดของหน้าไว้แต่หมกไหล สามเกลือกับหอมแดงใส่ไปเลยจ้ะ นี่แหละจะสูตรอยู่ร้านยายนง
แห้งมันบ่เนี่ยแบบแห้งเลยบ่
จ้าลาบแห้งจ้า นี่ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ขาดไปอีกแล้ว
นายฮ้อยลาบบ่แล้วอ่ะใส่เลือดน้อยๆว่าซั่นว่า
มีเลือดมีอย่างจังหน่อยครับ
<laughs> เพิ่นย่างเหมือนมือเพิ่นว่าให้เติมเลือดให้แน่ว่าซั่นอ่ะเกลือไป
เผ็ดๆไปเลยเผ็ดๆไปเลย
เผ็ดๆไปเลยบ่ บอกให้แต่ยายน้องอย่าเผ็ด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 
หอมหอม
หัวหอมผงนัวจักหน่อย เกลือจักหน่อยกันแม่ บ่เอาร้อยเลือดบ่พ่อ
บ่
บ่เอาตุ้ยตุ้ยติ
เอาก้อยแห้งเอาก้อยเหนียวเอาก้อยเหนียว
โอ้ลืม แนวขมตัวนี่แม่อำลำจักหน่อยกันแม่อันนี้ของแท้ด้วยนี่
จิ้มมัน มันได้ทียัง
กำลังก้อย
เป็นไง
พอแล้วพอแล้วอำลำพอแล้ว
พอแล้วบ่
จ้า
หอมไปหอมไป
หอมคนใส่กัน อ่ะ เอาละ
เรียบร้อยแล้วบ่
จ้า
กินผู้เดียวบ่หมด
ดีจ้า <laughs> โอ้ย คนโตเละโตเละโตเละแล้วแหละจ้าหาพ่อเขาเรียบร้อยแล้ว มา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  กินข้าวพุ่มพูได้มั้นี่
สวัสดีครับผม
<laughs>
ผมผู้ดอกแจ้งอยู่
แจ้งอยู่บ่นี่มันยายน้องตาถั่วบุหิวข้าว
ครับผม
<laughs> มื้อนี้ลาบปลา
มี ลาบป่าครับ
ลาบปลาแห้งๆกับก้อยคือเก่าละจ้ะเพราะว่ามันขาดบ่ได้ดอกแนวมีเลือดมียางนี่ได้บักกัน
ก้อยครับผม ครับ
เกลือขึ้นมาจากบ้านกับบักสมอจ้ะ
ครับแล้วก็หน่อไม้จากลำลูกกา
อันนี้หน่อไม้ จากลำลูกกาจ้ะมีแต่ของฝากผักมานี่
น้องเอามาฝากครับผม
จ้ะ ยายน้องก็เลยจัดให้เป็นประโยชน์ก่อน
FC มัน เพิ่นกินข้าวกินน้ำยุดร้านนี่แหละครับผมเพิ่นเอามาฝากครับผมครับ
<laughs> จ้ะ จ้ะน้องเพิ่นเอามาฝากน้ำ มาจ้ะมา
มากินด้วยกันครับผม แซ่บๆนัวๆกันเนาะ
หิวแล้ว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 มา
มาคุยได้บาทเนี่ย
จ้ะคุยเลยพ่อ
คุยละ
ออกสมหม้อออกสมอื้อห้วยไหม <laughs> พงแก้มยาวเยียวบนนึง คุยกัน
โอ้คือ
เอาเขาบอกเกลือขึ้นเนาะ <laughs> นี่ละ
ลาบปลาแซ่บแซ่บ มันกร่อยว่ะ
อันนี้เพิ่นเผาแล้วเพิ่น แพ็คใส่ถุงมา แล้วเขามาต้มกินจ้ะ
ห้อยดำๆอยู่เขา
วิธีบ้านเฮากับแบบบ้านๆกับเผาเอาเลยจ้ะ
เดือดน้องมาจากลำลูกกา คนทางบ้านเฮาหมดแล้วครับผมทั้งหนองคายนั่น
จ้ะ
เคยเอาฝาก
ตอนที่ดีพอ
แล้วก็เอาอีปูหน้าฝากครับครับผม
<laughs>
ได้ประมาณ7-8 ตัวแล้วก็อยากกินป่นปูหน้า
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปูนา เลยให้หลานจับให้ พอได้ป่น แลกกันเพิ่นฝากมาเฮาฝากไป <laughs> มันคือเข้ากันคักแท้เนาะบัดนี้เนาะสมหม้อกับลาบปลานี่เนาะ
อ้าวผักกาดเมื่อ สมอเนาะ
บ่
กินกับข้าวอะไร
ซ้ำนี่เฮาเพาะมันขึ้นบ่พ่อ
บ่มันบ่ขึ้น ไม่ให้แก เพราะว่าแห้งแช่แห้งแข็ง
บ่ มันคือมันแข็งแล้ว
อืม ตัวนี้ถือว่าแซ่บ
แม่นอยู่มันบ่ฝาดเนาะ
มันบ่ฝาด
ออกสมอุ้ยห่วย
เต็มรถไปแล้ว อยู่ร้านครับผมมื้อนี้ ไปข้างนอกบ่ได้เพราะว่า ลูกค้าก็สิออกจากร้านครับ
จ้ะมันก็ค่ำแล้ว ก็ปล่อยให้เพิ่นกินจักหน่อย เป็นคำตัดสิน ข้าวผักเข้าปาก โอ้ เกลือขึ้นหน่อย
ขึ้นนี่เลย
ฮะขึ้นเลย ขึ้น ใส่ลาบต้องพี่แซ่บเนาะ ขึ้นสิเนาะ
ขึ้นช่วงวะ แก้หวัด แก้แหบคอ
เพิ่นว่ามันแก้ไอว่าซั่น
เอาหน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผม ใกล้สิหนาวเด้อ
เป็นคือหมอกสิลงอยู่เนาะยามตอนเนาะ
ฝนตกเด้อกรุงเทพ
อึมซึมอึมซึมอยู่
ผมว่าเขาวันนี้
มันบ่ฝาด
หน่อไม้ จืด
อ่อนเนาะ
จืดเดียว อ่อนจ้ะ อันนี้หน่อไม้กะตะ มันชอบแบบนี้
หูจักดอกใบนี้น้องบ่มี เห็นกอไผ่อยู่สองกอสามกอนอกนั้นก็บ่เห็นอีกจักเทื่อตัดแล้วก็หมดเลย ครับ
ปล่อยกับลาบปลาเขาวันนี้
คุย ลาบปลากับบักสมอ ตำใส่บักเขือขึ้น
เห็นบ่บัด ว้า
โอ้ หยาบดีแท้บักเขือขึ้น หน้าฝนนี่ ฝนไม่ไหม้นี่ คนบักเขือขึ้นใส่เจ็ดหน่อยแซ่บได้พอ
เขาไปดอกมันคือเขาไปดอกนะ
ฮะ ปลูกไปต้นเดียวอยู่หัวเฮียนกินเก็บกินจะหมดปี
คือสมผักนะ
โอ้ บ่ค่อยได้กินลาบปลา จับได้เนาะ โดนกินเนาะเพราะเราพริกแก้ม
โอ้เผ็ด เดี๋ยวพริกหน่อยเผ็ดได้หันเลย
ไม่น้องวานใส่ว่าหัน
อ่า โอ้โห
จับดี โอ้ย ให้เบื่อบ่เบื่อดอก เห็นลูกค้ากินเองน้องก็อยากนำมันคือเก่า
โอ้โห โอ้ เผ็ดจังเลย
เฮ็ดหยัง
พริกหน่อย
บ้าง
เออ ตาแดง
เดี๋ยวน้องกำลังจับอยู่
โอ้ ว้า โอ้
เฮ็ดดิ <laughs> เย้ถอยแล้วนายฮ้อย
ว้าย
<coughs> บักเขือขึ้น อยากปะ คันว่าเมื่อยๆ บ่กินข้าวมันก็นอนบ่หลับ มา มา เก็บร้านเมื่อยๆ กินข้าวก็ไปนอนแซ่บแซ่บ
ปวดคอ
มา มา บ่มีหมู่กิน โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ มันนี่เข้ากันคักแท้ๆ ปีกายนี่ก็บ่ได้กินนี่ บักส้มม้อ จนว่าหมดหนามัน ผักกาดกรอบดีดี
โอ้ย
โอ้ลองมือเด้อพี่น้องเอง ลาบปลากับผสมหม้อ
โอ้โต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 เผ็ดครับผม บ่ไหวเลย แมงวันตัวนี้ไหม
คนหนึ่งโดดใส่หนึ่งตั้งผสมหม้ออันตั้งแต่ลูกโดด มา
ค่ำแล้วยังมารบกวนโอ้
เพิ่นอยากกินลาบปลาน้ำ <laughs> ไอ้บ่
เอ้ยอิ่มพอดี
จักตังบ่
โอ้
<laughs>
เผ็ด ยากยากยากเผ็ดเนี่ย แต่ว่ากินไปแล้ว อันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ แต่ว่ากินได้พักนึงโอ้โหจี๊ดจ๊าดเลย
ตั้งน้ำตาแตกจริง
มันตันจมูก น้ำตาก็ไหลบาด
เอาไปยายมายายน้องก็อิ่มเลยล่ะ
โอ้ ครับ
เหลือบักสมหม้อ สามเลย ใช้ถ้าเบิ้ลอีกรอบสอง เออ
กินแบบบ้านเฮากัดเอาโลดครับผม
บักสมหม้อกับกัดนั่นล่ะ
เออ
จ้ะ
คนอื่นย้านว่า
ยังป้นกบยังแหนแนบใจขากบนี่โอ้ย อืม อืม
อ่า
นี่เสียงรถคักพ่อ
เอา
อาจจะรบกวนคักเด้อแต่รถเสียงรถไหลมานี่5 โมงพอดีพวกพนักงานเลิกงาน อืม
เวลาเลิกงานของนายฮ้อยพร้อม
จ้ะ กับประมาณ5 โมงนี่แหละเขาสอบกับ นั่งหอยกับยายน้อง5 <laughs> โมงแรง
โฮมครับ
จ้ะ
โฮมโฮมผู้เดียว
ลูกค้ากินตัวใดกับเอิ้นแต่ยายน้องไปกินข้าวนำ ยายน้องก็ว่างงานบ่ได้ บินอาหารเมนูอาหารก็ซ้อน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 กันอยู่ แกก็อยากไปนั่งน้ำถึงโต๊ะอะ <laughs> จะเกรงใจลูกค้ารอ
เพิ่นยังคอมเมนต์มาว่าอยู่
อืม
เฮาถ่ายลูกค้า
อืม ลูกค้าห้องมีแต่คนใจดีๆมาฮอดแลนกอดกันพอนะ
มีคนกันดี เอาละครับผม
ยายน้องอิ่มเลยเด้อจ้า
อิ่มแล้วครับผมกินแค่อิ่มนั่นแหละครับผม
จ้า จ้า
บอกไปหลายความยากความหนืดเนาะ
จ้า
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะ
จ้า
เสียงอาจจะบ่ดีจักหน่อยเนาะระบบเสียง
จ้ามื้อนี้ระบบเสียงนายฮ้อยแล้วเป็นยังไงบุก็เลย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่จ้ะมื้อนี้ก็ขอคอนพานไปก่อนนะจ้ะเด้อ
ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งนะครับผม
จ้า จ้า จ้าฝากพี่ฝากน้องให้เราจ้าเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้เผ็ด
โอ้ย ระบบเสียงอันโทรศัพท์อันนายฮ้อยแล้วเป็นหยังบ่